หลังจากเลื่อนการเปิดตัวมาหลายรอบ ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Great Wall Motor ประเทศไทย ได้เปิดตัวเจ้าแมวสายซิ่งอย่าง Ora Good Cat GT ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนให้ความสนใจ ทั้งจากเรื่องของความโดดเด่นของตัวรถ บวกกับการเปิดตัวในช่วงราคาน้ำมันในประเทศไทยปรับตัวแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าแทบทุกค่ายในปัจจุบันนั้นไม่พอขาย จนต้องหยุดรับจองกันไปแล้วก่อนหน้านี้ สำหรับ Ora Good Cat GT นั้นเป็นรุ่นพิเศษที่ถูกอัปเกรดเพิ่มเติม ทั้งการดีไซน์ที่ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น ด้วยชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน ประตูหลังเป็นระบบแฮนด์ฟรี เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ภายในมาพร้อมกับดีไซน์ Retro Sport Futurist รวมไปถึงเบาะนวดไฟฟ้าสำหรับเบาะคู่หน้า ด้านขุมพลังของรถนั้นถูกอัปเกรดให้แรงขึ้น โดยในรุ่นปกตินั้นจะมีพละกำลังที่ 143 แรงม้า ส่วนในรุ่น GT นั้นถูกอัปเกรดให้เป็น 171 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ตัวรถมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ NMC ขนาด 63.139 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC สำหรับการรีชาร์จพลังงานของรถนั้น รองรับการชาร์จไฟแบบเร็วด้วยกระแสไฟตรงสูงสุด 60 กิโลวัตต์ และการชาร์จไฟบ้านแบบ AC 6.6 กิโลวัตต์ ระยะเวลาในการชาร์จนั้น การชาร์จเร็วด้วยกระแสไฟ DC สามารถชาร์จไฟจาก 0 ถึง 80% ได้ในเวลา 60 นาที ส่วนการชาร์จแบบธรรมดาด้วยกระแสไฟฟ้าสลับนั้น จะใช้เวลา 10 ชั่วโมง โดยค่าตัวของน้องแมวสายซิ่ง Ora Good Cat GT นั้นจะอยู่ที่ 1,286,000 บาท โดยเป็นราคาที่หักส่วนลดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้ว ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นราคาที่สูงกว่าที่ทางเราคาดการไว้พอสมควร โดยส่วนต่างนั้นแพงกว่ารุ่น 500 Ultra ถึง 327,000 บาท ก็ต้องลองชั่งใจดูครับว่าแต่ละรุ่นและราคาที่ต่างกันนั้น รุ่นไหนเหมาะสมที่สุด สำหรับโควต้าการจองล็อตแรกนั้นจำกัดจำนวน 500 คัน โดยลำดับการจองที่ 1 ถึง 200 คันนั้นจะได้รับรถระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นั่นก็คือปีนี้ ส่วนลำดับการจองที่ 201 ถึง 500 นั้น จะได้รับรถระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับ Ora Good Cat GT มาในราคานี้กับการได้ออปชั่นความหล่อพร้อมกับขุมพลังที่แรงขึ้น น่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ